นี้
จะดู
ยุคเก่าเขาใช้ลิ้น
จะโชว์มาพ่อมาไหมเอาไซ แต่มันฟิตชิบหายนะมันจะสวยมาก
เอาตัวนั้นนะครับ
อยากดูไหมไอ้มานาตัน
You see the breeding stallion of our park.
เป็น breeding stallion
เอา
เอาเลยเดียว
ตีแล้ว
ทีเดียวให้ครบเลย
ไอ้ปุ๊บเลยแต่มาแข่งไม่ต้องมาทับนะทับไม่ได้ ฮิตพอฮิตมากกับมาแข่งอีก คนมันขี่เยอะอย่างผมไปเมืองนอกเนี่ยผมไปอยู่เมืองนอก2 เดือนผมขี่ม้าตลอดผมไปแข่งที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยนะครับผมมีม้าอยู่ 3-4 ตัวที่นู่นก็ไปทุกปีฮะ
ทำไมเมืองนอกเขาฮิตม้ากระโดดมากกว่าม้าแข่ง อ๋อฮิตพอๆกันสิ
ไม่เพราะคนเมืองนอกเนี่ยมันขี่กันเองไง
อ๋อ
เขาจะขี่กันเองอย่างผมเนี่ยขี่กันเอง
เหมือนได้ร่วมสนุกอ่ะด้วยตัวเอง
มันเป็นการงานอดิเรกใช่ไหมครับเหมือนกับการออกกำลังกาย
ใช่
ขี่จักรยาน
แล้วก็โอกาสที่มันจะทำเงินได้อย่างผมซื้อม้ามา4 ขวบ ผม train เนี่ยถ้ามันเกิดกระโดดได้1.40 เมตรตอนมันทัก7 ขวบอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อมาตัวหนึ่งซื้อมาตัว400,000ขายได้ตัว2 ล้าน
อ๋อ
มันเป็นธุรกิจไงฮะแต่เมืองไทยไปไม่ได้เมืองไทยแข่งไม่พอแล้วม้ากระโดดเนี่ยข้อดีม้ากระโดดคือม้ากระโดดมันไม่ค่อยช้ำมันไม่ค่อยเจ็บ
ครับ
ม้ากระโดดเนี่ยผมขี่ม้ากระโดดเนี่ยผมสามารถจะ ขี่ม้ากระโดดได้ถึงอายุ15 ปี15 ปีเป็นแชมป์โลกได้มาแข่งโนเวย์ มาแข่ง 7-8 ขวบก็ไปแล้ว
คือ save อายุเขาเวลาการใช้งานเขาได้เยอะเลย
เยอะแต่เขาจะเริ่มกระโดดได้เนี่ย6 ขวบ มันจะช้ากับม้าแข่งมาก
ทำไมต้อง
มาแข่ง
กระดูกมันยังไม่แข็ง
6 ขวบก็จะเลิกแล้ว
จะเลิกแล้ว
จะหมดอายุแล้วหมดอายุการใช้งานแล้ว
มันคนละพันกันเนี่ยฮะ นี่คือมานาตองเดชาเล่
มาแล้ว
นะครับ เป็น stallion ซึ่งสายพันธุ์ดีมากเป็นแองโกลอาหรับนะฮะแองโกลอาหรับ
แองโกอาหรับนี่คืออะไรครับ
พันธุ์เขาฮะแองโกลอาหรับ คุณจะดูว่าจะไม่เหมือน พ่อพันธุ์ม้า thoroughbred นะครับสรีระจะไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเงี้ยกระโดดสูงแต่ไม่วิ่ง
วิ่งไม่เร็ว
วิ่งไม่เร็ว
แต่โหนกมันหน้ามันใหญ่ ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรยัง
ตะโงกใหญ่หุ่นจะต้องเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะนี่อันนี้คือ จะสวยจะสง่ามาก
พ่อมา
พอมา แต่ไม่เหมือนกันนะพ่อม้าแข่งบ้านเราเนี่ยพอมาปั๊บนี่ไม่ขี่ไอ้นี่ขี่ตลอด
ครับ
ยังแข่งขันอยู่ตลอด
ฮะ
อ๋อ ได้ทุกอย่างเลย
ยังแข่งกระโดดอยู่เนี่ยวันนี้ก็ไปแล้วไปแข่งมา แข่งกระโดดแล้วก็ผสมพันธุ์
ร่างกายเขายังดีอยู่
แล้วคนขี่นี่ใครครับ
ครับ เฮเลน่าขี่กับผม
โอ้สองคน แสดงว่าไม่ใช่ม้าแล้วเขาจะเป็นแชมป์
ครับเขาจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของไม่เป็นแชมป์เลย
นะครับเอาไปเดินไปเดิน
ไป
เดินดูเลย
ตัวนี้อายุเท่าไหร่นะ15เหรอครับ
ไม่ถึงฮะ
ยัง
12
12
อืม
ถ้า
จะเป็น
ดูไงร่างกายดูยังหนุ่มอยู่เลยไหมยังไม่แก่เลยไหม
ไม่
ยังไม่แก่เลยไหม
มันจะเป็น พวกนี้มันจะเป็นม้าแบบพอตอะ
ครับ
เวลา ม้ากระโดดนี่แปลกกับม้าแข่งนะ ม้าแข่งนี่ต้องให้ยา ให้ exciting ไอ้พวกนี้ต้องใส่ให้มันคามให้มันสงบ
สงบ
อ๋อ
ให้มันสงบ
ม้าแข่งนี่ต้องแบบคึก
คือไอ้นี่ต้องให้สงบ
ต้องนิ่งอันนี้นิ่งสงบ
ผมเคยกระโดดมัน1.70 เมตรแบบตัวนี้ ความสูงอ่ะ
ข้ามหัวคนอ่ะ ข้ามหัวคนอ่ะ
ตามหัวคน powerful มาก
กำลังขาเขาต้องเยี่ยม
ครับ แต่วิธีขี่ไม่เหมือนกันวิธีขี่ไม่เหมือนมาไม่เหมือนมาแข่ง ไปเก็บ
ค่าทับนี้เท่าไหร่นะครับ
50,000
50,000
I'm wrong, he's 14.
ต้องเอามาทับที่นี่ใช่ไหมครับ
I remember he's born 2000.
ครับ
Not 12, 14.
แล้วก็ถ้าดูไม่ออกก็นึกว่าเป็นม้าแข่งไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ดูไม่ออกแน่นอน
ต้องดูเป็น
แต่ผมเริ่มรู้แล้วกีบเขาใหญ่ ดูแค่กีบดูออกแล้ว
กีบจะใหญ่
ถ้าไม่แนะนำเมื่อกี้ก็ดูไม่ออก
กีบจะใหญ่ข้อดี
But he's not big, huh?
นี่
ไม่ตัวใหญ่
ไซส์ธรรมดา
อันนี้ Anglo Arab นะ
ของตัว
นี่ก็
ตัวไม่ใหญ่
อ่าฮะ Mixed thoroughbred.
จะมีอยู่ตรงมาเทศเดี๋ยวถ่ายให้ดู
No, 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 don't.
กีบอย่างนี้เลย กีบใหญ่กว่าตัวนี้แต่ยังวิ่งอยู่
ได้ เหรอ
ชื่อไอโชปาดมาเทศ
แล้ววิ่งดีไหมไม่ดี
ต้น
ม้าแข่งเนี่ยจริงๆมันไม่มีทฤษฎีอ่ะบางตัวเนี่ยนะ เดินเนี่ยเหมือนขาเป๋นะแต่วิ่งเร็วชิบหายเลย อย่างโอเคผมไม่ได้เป็นเทรนเนอร์แต่ผมอยู่วงการม้ามาอย่างผมรู้ม้าผมเนี่ย เป็นม้าปลาย ม้าผมเป็นม้าปลายเนี่ยผมต้อง warm
มองไม่ถึง
หนักกับม้าต้น
มองให้ถึง
ต้อง warm ไม่ถึงแต่ถ้าผมม้าต้นเนี่ย
นิดเดียวพอ
ผมนิดเดียวพอมันเป็นเทคนิคสำหรับแต่ละคนมันต้องรู้ม้าอย่างเราอยู่กับม้าเรารู้ไอ้ม้าตัวนี้แม่งม้าต้น warm มากกับต้นก็ไม่มีปลายก็หาย
หายหมดเลย
ครับ
อืม
อย่างม้าปลายเนี่ยนะคุณ warm น้อยนะแม่งไม่มีทั้งต้นทั้งปลายเลย
ใช่ครับ
เพราะโอเคเครื่องเทอร์โบมันไม่เปิดอ่ะเพราะแม่งจะเปิดถึงเส้นแล้ว
ใช่ แล้วเราต้องศึกษาระยะเดี๋ยววิ่งเท่านี้นะเราต้องกระตุ้นมาเท่าไหร่แล้ว
ศึกษาระยะ ฟอร์มเท่าไหร่ ต้องรู้
เอาล่ะทีเนี้ยแล้วดูยังไงม้าต้นม้าปลาย
รายละเอียด
มาต้นมันอยู่ที่
ก็เราปล่อยอยู่เรารู้นี่ม้าเราอยู่กับเราเราจับเวลาเนี่ย
อ๋อ
ม้านี่คือ time tell ถ้าม้าผมเนี่ยนะครับม้าผมไปปล่อยสนามที่จะไปดูเนี่ยถ้าม้าผมปล่อยมา20 เส้นมาประมาณ 48 second 48 second ม้าอยู่ชั้น
48นี่คือ
7ยังไงแม่ก็ชนะ
อย่างนี้เรียกว่าม้าต้นหรือม้าปลาย
ไม่รู้ต้นหรือปลายแต่ยังไงก็ชนะ
ต้องว่าคือปล่อยในเวลาตามคอร์สที่เขากำหนดเอาไว้อะตารางเขาเนี่ยกำหนดไว้ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมีเวลาเนี้ย
กำหนดไว้
คือสู้เขาได้แล้ว
แรกๆ
ผมถามแมวมองขอถามแมวมองแมวมองรู้ได้ไงว่าอย่างพ่อตัวเนี้ยเป็นม้าต้นพ่อตัวนี้เป็นม้าปลายแล้วลูกออกมา
เอา บางทีม้าเมืองไทยนี่มัน กลับหมดแล้วนะพ่อต้นนี้นะบางทีลูกมาปลายนะ
ปลายก็มี
มันสลับกันไปหมดแล้วนะแต่มันอยู่ที่ว่าพ่อกับแม่เขาให้ยังไงอะไรยังไง
อืม
คือ
ต้นกับต้นไม่ระเบิดเถิดเทิงเลยก็ตายเลยนะ
ไม่มีแล้วแต่
แล้วแต่
สายพันธุ์
เพราะว่า บางทีผสมถูกกัน
มันแล้วแต่ train ด้วย อย่างบางทีม้าต้นเนี่ย train ไม่ train เป็นม้าต้น train กลายเป็น train เป็นม้าปลาย
มาปลาย
มันก็ปลาย
โอ้
นะครับอย่างม้าแข่งเนี่ยอย่างม้าอัลฟาเนี่ยถ้าวันไหนไม่ยกซองนะแทงเข้าไปเลยวันไหนยกซอง
ถ้าโดนมาปุ๊บวิ่ง
ปุ๊บ ที่สองที่สามแทงเข้าไปเลย
ปุ๊บวิ่งเรียบไม่น่าไม่ยกสะบัดเนี่ย
นั่นแหละแต่ก็จะแก้ตรงนี้ได้ใช้เวลาเพราะเด็กขี่เนี่ย
อืม
มือจะต้องเบามาก นิดเดียวแม่งยกแล้ว
คือ ต้อง <coughs> ประคองมันให้ได้อ่ะ
ประคองให้ได้ประคองให้ได้
เอามันให้อยู่อ่ะ
วันนี้คุยสนุกเนาะ
อ้าวได้ความรู้เยอะ
อืมคุยสนุก
ก็
ได้ความรู้เยอะ
ผมรู้เรื่องมาเยอะ
เพราะบางทีเนี่ยเราไปแบบถามคนไม่ปิดไม่เปิดอ่ะ
ผมว่าเขาพูดไม่เป็นมากกว่า
บางคนเขาพูดไม่เป็นบางคนเขาปิดอ่ะสูตรใครสูตรเขามาเมืองไทยอย่างเงี้ยสูตรใครสูตรมัน
คือ ผมอธิบายเนี่ยนะครับผมอธิบายโดยทฤษฎี โดยตำรา detail ไปว่ากันเองแต่ผมจะไม่ค่อยปิดเพราะว่าจริงๆเนี่ยพวกนี้รู้แต่อันนี้มันแล้วแต่การที่จะ apply กันนะครับคือ ผมก็พูดได้ทั้งนั้นเนี่ยแต่มันออกมาที่มาแข่งอย่างผมเนี่ยแรกๆนพเก้าไม่ชนะเพราะอะไรนพเก้าแรกๆมาไม่ชนะเพราะไม่มี reference พอตอนนี้ผมมีชาลีผมมี Foxy Lady ผมเอา Foxy เนี่ยปล่อยกับม้าชั้น7อย่างเงี้ย วิ่งเข้ามาใกล้เคียงไงเนี่ยไอ้นี่แพ้สัก2ช่วงตัว คุณก็รอแทงได้เลย
เป็นม้าแม่ม้าพี่เลี้ยงไปเทียบฝีเท้า
เทียบฝีเท้าเรารู้แล้วเฮ้ยม้าตัวนี้คุณจะชั้นไหน อย่างชาลีอย่างเงี้ยถ้าชาลีปล่อยมาชาลีต้องปล่อยมา46ชาลีปล่อย46อยู่ชั้น1กูก็เหนื่อยไม่รู้แม่งจะชนะป่ะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ใช่ไหมมันก็ไม่รู้ชนะป่ะแต่ถ้า
ครับ ใช่
ชาลีมาอยู่ชั้น3ปล่อย46ก็หลับตาแทงเข้าไปไม่มีแพ้
นี่เองที่บอกว่าต้องดูแฮนดิแคปให้เป็น
ต้องดูให้เป็น
ดูระยะว่าคือ
คือต้องมี reference นั่นเอง
เรานัดเนี่ยเราจะวิ่งระยะเนี่ย30 เส้น27 เส้นครึ่งเนี่ย ปรับระยะการซ้อมด้วย
แต่วันก่อนเรา
มันต้องค่อยๆปรับ
ไปคุยกับอารันบอกว่าเมืองนอกไม่มีแฮนดิแคป
มันบางที่ไง
แล้วแต่ประเทศแล้วแต่ประเทศแล้วแต่ประเทศ
ของเขาอเมริกาเขาบอกอเมริกาไม่มีแฮนดิแคปนะ
ครับแล้วแต่ประเทศ
ให้มัน open เปิด
open เปิด open
แล้วอย่างอังกฤษนี่เหมือนกันไหมครับ
คือคุณต้องเข้าใจก่อนม้าเมืองนอกเนี่ยมันวิ่งเนี่ยบางทีมัน long distance
ครับ
มันวิ่งยาวมันวิ่งทีไมล์ครึ่ง2
ยาว
ไมล์บ้านเราไม่ดีเนี่ยบ้านเรามันวิ่งอย่างเก่งก็1,200 1,200ไม่ถึงไมล์นะฮะ
ไม่ถึง
ไมล์นึงมัน1,600มันวิ่งอยู่1,200อันนี้1,200เนี่ยได้เสียจริงๆนี่คือลูกซอง นะครับม้าเราลูกซองบ้านเราเนี่ยสังเกตว่าเวลาอยู่ซอง13 14เนี่ยจะไม่น้อยมากที่จะเปิดเพราะว่า distance มันเสีย อย่างม้าผมเนี่ยถ้าผมม้าผมอยู่ซองนอกเนี่ยแล้วม้าผมต้นเนี่ยผมก็เปิด
ปุง
อ่ะปุ้งแล้วผมปาดขึ้นมาได้
ตัดทางได้
ถ้าอย่างนี้พูดถึงซองนี่นะ เรา
จับฉลาก
ไม่ใช่ไม่เราเห็นลู่วิ่งของนักวิ่งระยะไกลนะครับเขาจะเฉียง ตาม
มาแข่งทำไม่ได้ มาแข่งก็ไม่ทำไม่ได้
นะ แบบนี้ก็เสียเปรียบกันนะ
มันเก็บซองไม่ทันก็เป็นไปได้
คือ โดดระยะเขาจะมีระยะบอกว่าจะเข้าได้เมื่อไหร่ตัดได้เข้าเมื่อไหร่แต่ถ้ายังไม่มีก็ค่อยๆได้ค่อยๆได้ค่อยๆได้
ห้ามตัด แต่แม่บ้านเราแม่งออกก็ตัดแล้ว
แต่ ถ้า ลอยก็ล้มก็ล้มเถอะ
เดี๋ยวพาดูบ้านนิดนึง
ผมว่า ได้ครับได้ครับ
บรรยากาศทั่วๆไปของ EP นะครับนพเก้า
9
ผมอยู่ติดคลอง15นะนี่คือคลอง
อ๋อข้างหน้านี่คือคลอง15
ครับอยู่ติดคลอง
ใช่ มันเอาให้ลึกนะแผนไทย
ทำไมต้องอยู่ติดคลอง
เขาจะรู้ว่าในคลอง10คลองไง
คือจริงๆเนี่ยม้าเนี่ยมันใช้น้ำเยอะ ผมจะมีสปริงเกิลเนี่ยรดสนามตลอด
ฮะ
เวลาผมซ้อมเนี่ยเห็นไหมฮะน้ำไปเนี่ยมันจะไปจากคลองนี่หมด
ครับ อ๋อสูบจากคลองขึ้นไป
ส่วนจากคลองขึ้นไปหมดแล้วเราก็มีบ่อเก็บน้ำ
เยี่ยม
คือ มาปั๊บเนี่ยม้าผมเนี่ยโอกาสที่จะเจ็บเนี่ยน้อยมาก
น้อยฮะ
นะครับอย่างบางที่เนี่ยผมบอกเลยอย่างแถวปากช่องเนี่ยเขาจะหาน้ำยาก
ปากช่อง ขาดน้ำ
ขาดน้ำนะครับแล้วก็ ปากช่องเนี่ยฟาร์มพักพวกกันเนี่ยก็มาถามบอกเฮ้ยเต๋ามาผมทำไมซ้อมบอกพี่ของพี่นี่แม่งเหนื่อยมากเลยถามเพราะอะไรเพราะฝนตกปั๊บเนี่ยทรายมันจะมากองที่เดียว
อ๋อมันไหลลงมาเลย
มันไหลลงมาเพราะว่าองศามันสูงนะครับแต่ผมทำเนี่ยมันจะไม่มีองศาคือผมสเปรย์น้ำเข้าไปเนี่ยทรายมันจะอยู่กับที่
ครับ
มันก็ซ้อมมาง่าย
คือระนาบเดียวกันหมดเลยเรียบเท่ากันหมดจะไม่มีไหลไปไหนหลุมบ่อไม่มี
ระนาบครับครับ ไม่มีไหลไปไหน ครับ อย่างถ้าเป็นแถวปากช่องเนี่ยถ้าผมทำเนี่ยต้องเป็นซ้อมเป็นสนามหญ้า
ฮะ
แต่ก็แพงเหลือเกิน
แพงครับ
เพราะว่าคุณไม่มีน้ำ
หายากครับ
ถ้าคุณมีน้ำคุณก็ทำได้คุณมีน้ำทำไม่ได้
จะได้ก็ต้องไปซื้อที่ติดกันกับไอ้น้ำ
ครับ ครับมันลำบากนะฮะก็เราก็ง่ายๆก็เนี่ย
ลำบาก
ก็เป็น จริงๆเนี่ยเป็นที่พักผมอะ
ฮะ
เนี่ยอยู่นี่ได้ส่วนใหญ่
นี่คือคลอง15
ครับ
เยี่ยมมากเลยอ่ะอยู่ใกล้น้ำอ่ะ
ครับต้องใกล้น้ำ เนี่ยแล้วดูนะคนบอกว่า อ่ะคุณดูแล้วว่าผมแน่ไม่แน่สนามที่ผมขี่เนี่ยสูงกว่าบ้าน บ้านน้ำท่วมได้สนามท่วมไม่ได้
ไม่ได้
เพราะสนามแม่งย้ายไม่ได้
ใช่ บ้านยังมีกันไว้ก่อนกันเนี่ย
<laughs> บ้านนี่ผมแต่ที่น้ำไม่ท่วม
ครับ
เอาสิ
คือเราให้ความสำคัญสนามมากแล้วเดี๋ยวไปดูอีกที่ก็อย่างเงี้ยสนามสูงกว่าบ้าน
อ๋อ สนามคือต้องยกให้สูงกว่า
ครับสูงกว่าบ้าน
เพื่อจะ
ดูก็สวย
กันน้ำอะไรทุกอย่างด้วย
นี่ครับสนามต้องสะอาดที่สุด
ฮะ
มาเจ็บไม่เจ็บเนี่ยอยู่ที่นี่
แล้วนี่คือเขาสนามแข่งด้วย
ครับนี่สนามแข่ง
ทำสนามแข่งด้วย
แล้วเราจะต้อง เนี่ยต้องเลี้ยงหญ้ารอบไว้
เพื่อ
ทรายไม่ไหล
กัน
การทรายไหล
อ๋อ ทฤษฎี
มันมีทฤษฎีในตัวของมันหมดอ่ะ
ยึดมัน ยึดเอาไว้
มันยึดว่าเพราะทรายมันขึ้นไม่ได้เวลาผมซ้อมเห็นไหม
ฮะ
มันจะวิ่งข้างนอก หญ้าขึ้นไม่ได้หรอกหญ้าตายหาหมดนะครับหญ้าตายหมดเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยก็สวยดีนะครับ
ขึ้นไม่ได้
สวยด้วย
สวยด้วยตัว
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็หายาก
คาวบอยอ่ะ
เนี่ยที่ไปโชว์ที่นู่น
ไม้
เนี่ย
นี่ไม้
อันนี้คือสุดยอดฝีมือการแกะ
แกะเลยฮะ
ไม้ท่อนเดียวนะครับไม่ได้ต่อ
คือเนี่ยคือเป็นไม้เป็นต้นเลยเนี่ย
ต้นแล้วก็แกะขึ้นมานะฮะ แล้วก็ feel ของม้าเนี่ย คือผมเนี่ยถ้าผมซื้อม้าเนี่ยการันตีว่าต้องสวย
นี่กี่ตัวครับเนี่ย
เพราะ anatomy มันได้8ตัวมั้ง กี่ตัววะ
ข้างบนสี่ล่างสี่
8 ตัว
เก้าแปดตัว
แปดตัว
สอง
ม้าต้องมาเลข8นะครับ
เก้าตัวนะผมนับเลขเก้า
9เลยฮะ
ข้างในตัวหนึ่งใช่ป่ะ
นี่
นี่8
ต้นนี่คือ
อ๋อมีหิน
เป็นเสาเป็นเสา
8ตัวมัน8ตัว
แปดบนสี่ล่างสี่ มันค้ำกันอยู่
หายาก นี่ผมไปซื้อมาที่อินโดแกะมาสวย เมืองไทยช่างไทยแกะไม่ได้ เนี่ยคุณดู anatomy มาเนี่ยถ้าคุณเล่นมาเนี่ยกล้ามเนื้อมันถูก กล้ามเนื้อมันจะสวย
แต่ด้านไทยคุณ
เออจริงๆนะอ่อน
แล้วคุณรู้ไหมเนี่ย ม้ามีแต่ตัวผู้
<laughs> มีแต่ตัวผู้
เออ
อันนี้ผมละเอียดนิดนึงนะ
โอเคเดี๋ยวเราไป เที่ยวไร่กัน
ตัวผู้หมดเลยอะ
เราลงทิ้งไว้นี่ไหม
โอ้ให้ดูตัวนี้เหรอครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนมาเพื่อนมา
ไม่กัด
อย่าไปตกใจให้ตกใจ
ตัวนี้ไม่กัด นี่คือรูปผม
นี่อ๋อ
หืม
นี่คือความฝันของผม
ฮะ
นี่เป็นรูปเขาเรียกเป็นรูป imagination เป็นรูปแพงนะจ้างคนมาวาดเห็นไหมมีรูปผมว่า หัวใจผมเนี่ยมีแต่ม้า นี่คือม้ากระโดด
คือ
เท่าหัวงู
มีแต่ม้าคือ
เท่าหัวงู
คิดออกมาคือได้แต่ม้า ช่างไทยใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ไหม
นี่ไงชื่อเขาเนี่ย
จบมา จากออสเตรีย เขาจะเป็นวาดแบบ imagination ตอนนี้วาดตอนอายุ40กว่าแม่งวาดได้ดีมากหน้าคุณแก่
เขาว่าถึงอนาคตครับ
นี่แข่งที่ชองดี
นี่
ฮะ
ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเรียกชองดี
นี่
นี่ปี
อันนี้เพิ่งกระโดดเมตร30
ไม่30นี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็เนี่ยเพิ่งเป็น3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วเอง
เดี๋ยวพาไปดูถ้วยที่
คนอายุ60ขี่ม้ากระโดดนะ
แล้วม้าที่ใช้ม้าของเราหรือเปล่าครับ
อยู่ที่ฝรั่งเศส เอามาเนี่ยเดี๋ยวพาดูออฟฟิศ
ไม่ออกกำลังยืนนั่งหน้าคอมเนี่ย
นี่คือถ้วยรางวัล
โอ้โห ดูช่วย
ถ้วยรางวัลอะไรนะครับ
ที่เราแข่งม้ามาฮะม้ากระโดดอะ ม้าในประเทศไทย นะครับถ้วยที่เป็นถ้วย World Cup
ใบไหนที่
เป็นไงครับ
ภูมิใจที่สุดครับ
นอกก็จะให้เป็นอย่างเงี้ย
เมืองนอกให้อย่างนี้
เป็นบรอนซ์เป็นบรอนซ์ยังไม่ได้เป็นถ้วยรางวัลเขาจะไม่ค่อยให้
อ๋อ
แต่เป็นบรอนซ์เป็นรูปหัวม้าบ้าง
เป็นสัญลักษณ์แล้ว
มัน
เป็นสัญลักษณ์ม้าจะถ้วยรางวัลจะไม่ค่อยเหมือนเมืองไทย
เลย ฮะคืองานไหนก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย
ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย World Cup เนี่ยอย่างเงี้ย
อันไหนใหญ่ที่สุดใบใหญ่ที่สุดครับรายการใหญ่ที่สุดครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย แส้ทองคำ World Cup เนี่ย Southeast Asian League เห็นไหมฮะ
ฮะ
มันจะเป็นสัญลักษณ์ม้าแบบไม่จำเป็นต้องถ้วยรางวัลเนี่ย พวกนี้ international ทั้งนั้น นะครับ เนี่ยผมพยายามทำอย่างนั้นคือจริงๆถ้วยอย่างเงี้ยเก็บไว้ก็อย่างนั้นแหละไอ้อย่างนี้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วย
ครับ
นะครับมันเป็น
โชว์
ครับโชว์
ตกแต่งบ้านไปในตัวเลยครับ
แต่งบ้าน เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าสมาคมน่าจะไปทำอย่างจ็อกกี้ที่หนึ่งเนี้ยมอบแส้ทองคำให้อาจจะเป็นทองคำตรงนี้ก็ได้
ครับ
นะครับ
ฮะ ครับ
มูลค่า2 บาท
ใช่ครับ
นะก็ประมาณ 40,000 บาท
ให้มันมีแบบ
แล้วทำให้สวยๆสัญลักษณ์ของเขาความภูมิใจให้ความภูมิใจ
ความสำคัญ
มันชิ้นเดียวมันมีมูลค่าในอนาคตเยอะ
ครับคือไม่ใช่คือมันเก็บแล้วมันดีไง
อันนี้คือออฟฟิศเหรอครับ
อันนี้คือออฟฟิศผม อย่างเงี้ย คนไม่รู้นี่ทำจากประเทศไทยส่งไปขายที่ยุโรปยุโรปขายอยู่ประมาณ 400,000 เมืองไทยแสนกว่าบาท
ฮะ อ๋อนี่อันนี้เป็นทอง
ร้อนไง
โลหะ
เป็นทองเหลืองไง ทองเหลือง
สวยยิ่งเก่ายิ่งสวย
จะให้ปู่เลย
เอามาไปแข่งเนี่ยนะฮะ ขึ้นเลยดู มา